ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม นี่ครับผมดู จะตีไหม นี่นะครับผม ดูครับทำไมเจยังเงียบล่ะ นะครับตอนนี้นกเขากำลังลุมกันเลยครับผม กำลังลุมเลยแหละ ดูครับว่า ยังไง เสียตรงที่ไอ้เมสซี่เจไม่ทำงานเลย อย่างว่าแหละครับนกพะเนียดมาวางบนพื้น มันก็เล่นมาตั้งแต่เช้าแล้ว อากาศไม่ดีนะครับอากาศขมุกขมัวครึ้ม เหมือนแดดจะออกแต่ไม่ออกครับมีฝนลงหน่อยนึง ตอนนี้อยู่หน้าจอก็ อยู่คนละกองของ เปลือกมะพร้าวนะครับผม ดูครับว่าจะมีตัวไหน กล้าไหม ที่จะบินเข้ามา ผิวปากให้เอเจสู้เขาแต่ไอ เซเว่นขันซะงั้น <laughs> เอาดิเจ เอาดิลูก ทำอะไรอยู่วะ เนี่ย สู้เขาดิ ดูครับดู เอาแล้วครับไอเจขยับแล้วครับ เจขยับแล้วครับ ดูครับว่าจะมีนกป่าตัวไหนหาน กล้าไหม นะครับ เอา นึกว่าจะบินใส่คอน บินขึ้นต้นไม้ซะงั้น ไปสองตัวแล้วครับ ดูจะกล้าไหมมีตัวไหนกล้าไหม อันนี้เจ ถ้าจะทำเป็นนกกระโจมนี่ต้องฝึกอีกนานนะเนี่ย นั่นละนั่นละ เอาลูกเอาดิ เอาแล้วครับเมสซี่เจมีตัวหนึ่งบินเข้ามาเกือบจะเหยียบคอนแล้วครับ ครับลุ้นด้วยกัน เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ <laughs> ให้นึกว่าจะได้นะครับเนี่ย ได้ตัวเฉยเลย ได้ตัวเฉยเลยครับโอ้โห ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ ได้ตัวเฉยเลย มืดเลยเมื่อกี้ โอเคครับผมนี่นะครับ ได้ตัวเฉยครับโอ้โห นกมันไม่นกต่อพะเนียดเอาไปวางไว้กับพื้นเนาะ มันก็ต้องแก้เกมตามสถานการณ์นะครับผม นี่ครับโฉมหน้า บริเวณนี้น่าจะเป็นนก มาทำมาหากินนะครับผม มาหากิน เม็ดพืชแล้วก็มันมีเปลือกมะพร้าวที่เขามาเททิ้งนะครับ ผมก็ว่ามันมากินมะพร้าวแล้วก็มากิน ก้อนหินด้วยครับผม ตามเม็ดพืชต่างๆโอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าหมานครับเมสซี่เจ ต่อกับพื้นก็ต้องถ้าจะเล่นกระโจมก็ต้องฝึกอีกหน่อยนะครับผม แต่เขาก็ขันอยู่ โอเคครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมรอนกดินผม มันไอ คุ้นเคยกับผมก่อนเดี๋ยวผมจะมาลองดู น่าจะติดครับผม โอเคครับผม EP นี้ แอนเอ็มสายล่าก็ขอจบแค่นี้ครับผม ติดตามลุ้น EP หน้าครับผมสวัสดีครับ